ไป8ครั้งด้วยกันครับ นี่เพชรมั่งมีเพิ่งจะอายุ15เนี่ยสีเสื้อมีอยู่ 4-5 สีเสื้อแล้วนะครับพี่ป๋องครับ
และก็คาดว่า ในปีนี้ครับ 2569 ก็น่าจะไปไม่ต่ำกว่า 4 สีเสื้อ
ครับผม
<laughs> ตามตัวเลขในบัญชีนะครับก็ถือว่ามีผู้หลักผู้ใหญ่เข้ามาสนับสนุนส่งเสริมครับ ถีบเปรี้ยงเข้าให้เลยนะครับเพชรมั่งมีครับ ก็เป็นขวาเจอขวาครับ เด็กอีสานเหมือนกันนะครับแต่ว่าซ้อมอยู่ แตกต่างกัน ทางด้านของเพชรรุ่งโรจน์นี่ซ้อมอยู่นู่นแหละครับพิษณุโลก
ครับผม เอาครับมาดูกันครับคู่นี้ครับคู่แรกครับ มวยสดๆครับ105ปอนด์เท่ากันครับ ขยับถีบขวาไปก่อนครับ เพชรมั่งมีเตะขวาครับ อายุห่างกัน4ปีด้วยกันครับ ขยับเตะซ้ายเจอถีบซ้ายสกัดไว้ครับ รูปร่างนี่ก็ใกล้เคียงกันแหละครับ เดี๋ยวนี้นี่เด็กนี่โตไวครับ โดยเฉพาะเพชรมั่งมีนี่ไฟสองไฟก่อนก็ยังต่อยไม่ถึง100ปอนด์อยู่เลยครับ มาวันนี้เนี่ย105ชนิดที่เริ่มทำน้ำหนักเหนื่อยแล้วครับก็อาจจะเรื่องของด้วยวัยด้วย นะครับสภาพร่างกายก็โตตามวัยแหละครับซ้ายไปครับ แล้วยุคนี้สมัยนี้นี่มันไม่จำเป็นจะต้องมาบีบน้ำหนัก ให้เหลือตัวเล็กๆแล้วครับปล่อยมาตัวใหญ่เนี่ยคู่ก็ยิ่งเยอะครับ
ครับ เอาละครับ เริ่มปล่อยของกันเลยนะครับ ส่วนใหญ่นะครับในทุกๆวันอาทิตย์ครับ คู่แรกนี่สร้างมาตรฐานไว้สูงแทบจะทุกสัปดาห์เลย นี่ประเภทเล็กดีรถโตครับถีบขวาถีบขวาคืนครับ ฮุกซ้ายแม่ฮุกซ้ายใจตรงกันเป๊ะเลยครับ
โอ้นี่ครับหวาดเสียวเลยครับ เอาครับขยับครับถีบไปก่อนครับ รอจังหวะครับแต่นั่นเพชรมั่งมีครับถีบอีกทีครับ ค่อยๆขยับเข้าไปครับ ถีบซ้ายไปครับ ขวาคืนมาโอ้โหนี่ครับ กินแล้วไม่คายครับ ไปขวาแล้วก็คาไว้เลยครับทางด้านเพชรรุ่งโรจน์
เสียงดังฟังชัดเลย วันนี้นี่เพื่อนร่วมค่ายนะครับเจ้า ฟิลผดุงชัยมวยไทยยิมนะครับก็ คว้าชัยไปแล้วนะครับที่วิกหมอชิดเมื่อช่วงบ่าย ไม่มีใครกลัวใครเลยนะครับตีเข่าขวาครับตั้งแขนดีครับไม่งัดศอกขวาครับ อ้าวนี่ครับต้องตั้งแขนให้แข็งแรงครับไม่งั้นแล้วโดนศอกแน่ครับ เอาละครับก็ถือว่ามีของเยอะเลยนะครับ ขนมา1คันรถ10ล้อครับเพชรรุ่งโรจน์ครับ ผ่อนหนักผ่อนเบาครับเก๋าพอตัว หมดยกที่1ครับพักกันก่อน เอานานมากๆครับสำหรับเคมอเตอร์ ย้ำอีกครั้งหนึ่งครับเบอร์โทรศัพท์ก็02 662 6555 ครับ ดูภาพช้านะครับในยกที่ผ่านมาครับนี่ครับจังหวะงัดศอกขวานี่เกือบไปนะครับ เพชรมั่งมีครับเกือบมอดมวยเลยครับ ขอบคุณเพิ่มเติมกับท่อดีท่อ PVC ท่อน้ำไทยคุณภาพคุ้มราคาโดยบริษัทอุตสาหกรรมท่อน้ำไทยจำกัด ผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร GK 24 ตราเก๊กคูจำหน่ายตามร้านขายยาและเซเว่นทั่วประเทศ บริษัททวินสเปเชียลจำกัด ผู้ผลิตและจำหน่ายอุปกรณ์มวยมาตรฐานระดับสากล SP Warehouse รับสร้างโกดังอเนกประสงค์ทั่วประเทศมั่นใจสร้างจริงรวดเร็วและมีคุณภาพโดยเสียสมพรแก้วรัศมีโชติโทรศัพท์ก็ 0847613333 รวมไปถึง Compact Brake เบรกคุณภาพมาตรฐานยุโรปและอเมริกา การันตีด้วยยอดขายอันดับหนึ่งเปลี่ยนเบรกทุกครั้งเลือก Compact Brake
เอาครับดูกันต่อครับ ยกที่2ครับคู่แรกครับ เพชรมั่งมีกับเพชรรุ่งโรจน์ครับเตะขวาไปก่อนครับเพชรมั่งมี ขยับถีบซ้ายครับขวาไปอีกทีครับ ค่อยๆโยกครับซ้ายคืนมาครับลูกถีบครับ นิ่งทั้งคู่ครับเอาครับขวาไปซ้ายเติมครับ นิ่งมากไปนี่ก็ไม่ใช่เรื่องดีครับ ขยับต่อ ตีมาตีคืนครับ วงในล็อกไว้ครับตีครับโอ้ยจังหวะแม่ มีเหลี่ยมมาช่วยครับ
เอาละครับกรรมการก็บนหน่อยๆนะครับกรรมการต้องตาไวแหละครับจังหวะนี้ครับว่า ลักษณะที่กระทำคู่ต่อสู้เนี่ยผิดหรือถูกกติกาครับ คือไปบางเวทีนี้ก็ไม่ได้สนใจพวกนี้เลยนะครับ จริงๆแล้วเนี่ยกติกาใหม่เขาประกาศไว้เมื่อเดือนมิถุนายน 2568 ที่ผ่านมาครับ เพราะฉะนั้นนี่กรรมการต้องแม่นครับ ตีเข่าซ้าย ขวาครับพยายามจะสับศอกขวาครับเพชรมั่งมีแยกออกมาครับ
เอาครับเหมือนว่ามีแผลแตกแล้วครับ โหนกแก้มขวาครับของทางด้านเพชรรุ่งโรจน์ครับ วิ่งเข้าไปชนศอกเหมือนกันครับเอาครับ ขยับถีบขึ้นมาขวาไปครับเพชรมั่งมี ขยับไปต่อ ขวามารวบไว้ครับวงใน เจอจังหวะขวางนี่ครับแล้วตีครับศอกครับงัดไปเลยครับโอ้แกเดินเร็วเลยครับทางด้านเพชรมั่งมี
อายุน้อยกว่านะเพชรมั่งมีครับแต่ดูเหมือนว่าน้องจะขู่พี่ครับตอนนี้ครับ
ครับ
เอาละครับหน้าตานี่ดื้อเลยนะครับเพชรมั่งมีครับแต่ว่าดื้อถูกทางครับบนเวทีครับ เดินเข้าหาหวดขาไม่โดนศอกขวาแม่เกือบไปเหมือนกันครับมาท้าทายครับเพชรมั่งมีท้าทาย ท้าทาย ไม่ปรึกษาไปท่าช้างไงนะครับจังหวะท้าทายเนี่ยเอาตีเข่าขวาครับเพชรมั่งมีครับศอกขวาครับเจอเข่าขวาโต้จากเพชรรุ่งโรจน์
เอาครับดุครับดุแล้วครับมาครับขวางแล้วตีครับพยายามสับศอกครับตีขึ้นมาครับเพชรรุ่งโรจน์ครับ โอ้เบียดกันเลยครับนี่ครับอย่างที่พี่ป๋อมบอกครับคู่แรกมักจะตั้งมาตรฐานไว้สูงครับ
ทีบซ้ายครับเป็นซ้ายหน้าเอาซ้ายไปอีกทีหนึ่ง เอาถีบคืนครับแม่ฉลับฉลับหน่อยมีแข้งขวา ค่อยๆโยกครับค่อยๆโยก เนี่ยครับผ่อนหนักผ่อนเบาครับ เรียกว่าชกเป็นอยู่เป็นเลยนะครับ เหลือเพื่อขาดนะครับเพราะว่ามวยไทย5ยกนี้ต้องวัด เรื่องของพละกำลังกันด้วย คนหนึ่งแทงเข่าคนหนึ่งสับศอกถีบซ้ายครับทางด้านของเพชรรุ่งโรจน์ หมดยก2ครับ ลูกหมากคุณภาพตราเจ็ตของไทยโดยประธานสมเจตวุฒิเลิศเจริญวงศ์ครับโทรศัพท์ก็ 024166326-8 ขอบคุณค่ายมวยสิงห์มาวินนะครับโดยเสียหนึ่งทัชนนท์คชชาสุวรรณ ลิกกี้กระเป๋าแฟชั่นที่ลงตัวกับทุกวันของคุณออกแบบมาเพื่อการใช้งานจริงโดยเสียโตโต้รวมไปถึงที่สุดของสตรีทแบรนด์ต้องที่โนบสยามสแควร์ซอย 6 ครับ ยก 3 ครับ อัดกันต่อนะครับ เข่าขวาครับเพชรมั่งมีครับเพชรรุ่งโรจน์ก็พยายามตีซ้าย เดือยลัดฟัดกันอยู่นะครับกำลังแขนก็ต้องสู้กันหน่อยฮะ ขาก็ต้องตีไปด้วยครับธันวุฒิรังรองอนุสรณ์นะครับ เข้ามารับหน้าที่ที่สนามมวยเวทีราชดำเนินนะครับ แต่ว่าเป็นกรรมการประสบการณ์สูงครับ ศอกขวามาครับ หาเหลี่ยมตีซ้ายครับ ขวางครับขวางเอาสับคนหนึ่งสับคนหนึ่งเสียบเอา สับเสียบเข่าซ้ายครับเพชรมั่งมีขวางดีครับ ต้องดิ้นหน่อยแล้วครับเพชรรุ่งโรจน์ศอกขวาของเพชรมั่งมีครับเข่าขวาครับเพชรมั่งมีเข่าขวาครับเพชรมั่งมีครับเพชรรุ่งโรจน์โอ้โหรับเยอะครับในช่วงต้นยก
ไปครับเดินต่อครับ ทางด้านเพชรมั่งมีครับ หัวแข้งขวาครับยกบังไว้ก่อนครับเพชรรุ่งโรจน์ ปักศอกคืนมาครับเพชรรุ่งโรจน์ครับ เดินเร็วโอ้ยนี่ครับเข่าแรกกับศอกครับ จังหวะขวางแล้วก็สับศอกตีเข่าครับขวางหน้าได้ขวางได้แล้วยังไงครับโอ้โหกรรมการแยกก่อน
แยกออกมาครับแยกออกมา แล้วสร้างจังหวะกันใหม่ครับเดินเข้าหาครับเพชรมั่งมีถีบซ้ายนำไปก่อนครับเพชรรุ่งโรจน์ก็กระโดดเตะซ้าย สับศอกไม่ถึงนะครับแต่ว่าแทงได้แทงขวาคืนครับเพชรรุ่งโรจน์ศอกซ้ายครับ อาการแกไม่สู้ดีนักนะครับทางด้านของเพชรรุ่งโรจน์ครับเพชรมั่งมีก็พยายามบดครับมีลูกขู่ด้วยเตะซ้ายครับ
โอ้นี่ครับหนัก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 ไปเลยครับเอาครับพยายามต่อยตัวขึ้นมาครับ เพชรรุ่งโรจน์ครับไปรับเยอะรับก่อนนี่ มีแผ่วให้เห็นครับเตะขวาจะก้านคอก็หมัดขึ้นมาครับ มองหน้ามองตาแบบนี้นี่เพชรมั่งมี ขู่เลยครับ นี่ต้องบอกว่าเพชรมั่งมีอายุน้อยกว่านะครับน้องขู่พี่ซะแล้วครับ
ใช่สิครับ เอาละครับ คือ โดยส่วนใหญ่นะครับ นักมวยที่เล่นงานคู่ต่อสู้นี่จะหมดที่หลังนะครับ <laughs> คือถ้าเกิด โดนอาวุธคู่ต่อสู้จะหมดก่อนครับมันเป็นสัจธรรมอยู่แล้วหรือเปล่าครับเพราะฉะนั้นเพชรรุ่งโรจน์จะรับฝ่ายเดียวไม่ได้เอาพยายามงัดศอกครับเพชรมั่งมี
โอ้นี่ครับพยายามที่จะกัดฟันฮึดมาเหมือนกันครับ แต่ด้านเพชรรุ่งโรจน์ครับ ขยับมาถีบหลุดไปอีกครับ ตอนนี้ถอยตั้งรับครับเพชรมั่งมีเอาครับเสียงเฮ รอเฮช่วยเหมือนกันครับขวางแล้วตีครับทางด้านเพชรมั่งมี
แทงยัดแล้วก็คาไว้เลย โอ้ยคนหนึ่งศอกคนหนึ่งหมัดครับมาหมัดขวาอีกทีหนึ่งครับเพชรรุ่งโรจน์ก็พยายามขึ้นมาเจอเข่าคืน หายใจทางปากแล้วนะครับเจอขวางครับเจอขวางครับเอาสับศอกขวาครับแทงซ้ายครับเพชรรุ่งโรจน์ ถีบซ้ายเอาไว้ครับถีบซ้ายเอาไว้ครับหมดยกครับ เบรกคุณภาพมาตรฐานยุโรปและอเมริกาการันตีด้วยยอดขายอันดับหนึ่งเปลี่ยนเบรกทุกครั้งเลือกคอมแพคเบรก แล้วก็อย่าลืมนะครับในวันจันทร์ที่ 12 มกราคม 2569 นี้ครับศึกช้างมวยไทยเกียรติเพชรสัญจรสวนน้ำทานคีรีครับ กำรันจเรพวงนุ่นนะครับจัดไปดีทีเดียวครับที่สวนน้ำทานคีรีตำบลเขาทองอำเภอเมืองจังหวัดกระบี่ ไปดูวุฒิกรสวนน้ำทานคีรีครับเจอกับดอกไม้ป่าท็อปแฟรี่ยิมครับพรเสน่ห์สอภูมิพัฒน์เจอกับสมิงแดงเบสชะอวดทีเด็ดช้างนครศรีขยี้กับจอมโหด JP เวอร์ นิติกรสวนน้ำทานคีรีพบกับเพชรดำสิทธิ์เอราวัณและก็เฟซบุ๊ก ฟาร์มสุขกระบือไทยครับเจอกับปูตินสอเทียนโพครับไม่ดูได้ยังไงครับ5คู่เอกแบบนี้พร้อมคู่ประกอบรายการอีกเต็มอัตราครับ
เอาครับลุยต่อครับบนเวทีครับยกที่4ครับ กระชากมาตีครับจังหวะปิดมาครับของทางด้านเพชรรุ่งโรจน์ครับ พยายามฮึดเหมือนกันครับโอ้ยนี่ครับแม่ หลวมโดนศอกสวนขึ้นมาเหมือนกันครับเพชรมั่งมีขยับไปต่อครับถีบซ้าย ศอกซ้ายครับ ถีบมาครับ หมัดขวาไปครับ เดินครับเอาครับหมัดแรกกับเข่าครับถีบซ้ายไปหมัดขวาหมัดคืนครับหมัดขวามาครับของเพชรรุ่งโรจน์
สองหมัดนี่แม่นเลยนะครับ แต่ว่าเพชรมั่งมียังทนอยู่ได้ครับ เอาละครับเข้มข้นมากๆครับ แยกออกมาครับทันวุฒิรังรองอนุสรณ์ครับอาทีบครับทางด้านของเพชรมั่งมีเข่าขวาของเพชรรุ่งโรจน์ขวางและแทงเข่าซ้ายครับ นี่ครับจังหวะขวานี่คอเริ่มหายแล้วครับเพชรรุ่งโรจน์
โอ้นี่ครับเอาครับ คอหายไปเท่าไหร่ครับมองที่มุมนะครับหาตัวช่วยครับโอ้ยหมัดไป โดนเข่าอีกทีครับชักจะยืนตัวแข็งครับ เจอขวางหน้าตีครับวงใน ขวางได้แล้วโอ้ยกระชากมาตีเข่าอีกทีครับ โอ้นี่ครับดูครับดูครับโดนเข่าอีกแล้วครับ โอ้ไปยืนรับแบบนี้ยืนรับแบบนี้ครับโดนเข่าอีกแล้วก็หักล้มลงไป
ลูกช้าครับ โอ้มันหายใจไม่ทันละครับลูกช้าครับ ท่านวุฒิรังรองอนุสรณ์นับ8ครับนักมวยก็ได้พักแหละครับช่วงนี้โอ้ยเข่าลอย2ชั้นเลยนะครับเพชรมั่งมีเนี่ยมั่นใจแล้วนะครับโอ้ยหัวทิ่มหัวต่ำครับเพชรรุ่งโรจน์ โอ้เอาลุกขึ้นมาเอายังอย่าเพิ่งดีใจดิเอาโยนเข่ายังใช่ไหมยังก็เอาไปอีกเอาไปอีกขวางครับแทงเข่าซ้ายครับไหวไม่ไหวครับตีซ้ายครับศอกซ้ายครับแล้วก็ขวาครับ ยังไงครับโอ้ยมันยืนอยู่ได้ด้วยหัวใจครับตอนนี้
โอ้นี่ครับเพชรมั่งมีบอกว่าให้ดีใจเมื่อกี้ก็ดีอยู่แล้วครับเอาครับตีอีกทีครับโอ้โห เจ้าตัวขึ้นเชือกอะไรก็ดีใจแล้วครับไปต่อครับยังไม่จบครับเตะขาไปครับดูครับเพชรรุ่งโรจน์โอ้สภาพ อย่างที่พี่ป๋องบอกครับยืนด้วยหัวใจเลยครับ ไปครับปิดเกมไหมครับ ปิดเกมเลยไหมครับเข่าไปครับถีบขึ้นมาครับ วิ่งเข้าไปโอ้เตะปัดล่างแล้วก็ยังไงครับโอ้โหยังให้โอกาสครับ
ลุกขึ้นมาเจ็บต่อแล้วครับแบบนี้อาการมันสู้กันไม่ได้แล้วครับณตอนนี้ครับเนี่ยครับน้ำลายยืดใหญ่หยอดย้วย โอ้ย้วยแล้วนะฮะเอาฮุกซ้ายครับเพชรรุ่งโรจน์เพชรมั่งมีก็ ยังไงจะทำได้ไหมก็ไม่ไหวแล้วครับเนี่ยครับ สมควรแก่เวลาแล้วครับ สมควรแก่เวลาครับสู้เต็มที่แล้วจริงๆครับแต่ไม่ไหวครับเนี่ยครับ โอ้ เพชรมั่งมี นี่ครับ ปิดเกมได้ในยก4นะครับในช่วงปลายยกครับ
โอ้นี่ครับจบเลยครับ เพชรมั่งมีปลายท่าช้างเพชรมั่งมีปลายมหาไทยครับ เพชรมั่งมีเฮียปลายท่าช้างครับโอ้ สามสี่เสื้อสดๆทั้งนั้นครับนี่ครับรับการชูมือ
แล้วว่าย้ำใหญ่ใส่สารพัดนะครับในช่วงปลายยก4ครับสำหรับเพชรมั่งมีคนนี้แล้วก็เป็นฝ่ายเอาชนะน็อกทางด้านของเพชรรุ่งโรจน์ผดุงชัยมวยไทยไปครับ ดูภาพช้ากันหน่อยครับเกิดอะไรขึ้นบ้างครับ เนี่ยครับ ก็อาการไม่ดีแล้วนะครับโดนเยอะครับมันสะสมไปเรื่อยนะครับไอ้ที่ยืนอยู่ได้ยืนอยู่ได้ด้วยหัวใจครับ เนี่ยครับตุปะตุเป๋ครับทางด้านของเพชรรุ่งโรจน์ผดุงชัยมวยไทยยิมครับเจอบิดลูกนี้นี่ไม่อยากจะลุกละ แล้วก็ลุกช้าพอลุกช้าก็โดนนับ8นะครับ เนี่ยครับ อาการไม่สู้ดีนะครับ แล้วก็มาอัดอีกทีนึงครับหัวทิ่มไปแล้วก็เพชรมั่งมีก็ไปกระโดดเชือกดีใจนู่นครับ ไปนู่นเลยฮะเอาหันกลับมาเอายังไม่ยอมยังไม่ยอมก็เอาต่อสิครับ จนทันวุฒิรังรองอนุสรณ์แล้วครับมองว่า สมควร